สวัสดีครับ การบรรยายนี้เป็นการบรรยายเนื้อหาในวิชาระเบียบวิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิศวกร โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการอธิบายหลักการ ของวิธีการแก้ระบบสมการเชิงเส้น วิธี Gauss-Seidel นะครับ วิธีนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าใจ ว่าวิธี Simple One Point Iteration ในการหารากของสมการเนี่ยมันทำงานยังไง วิธีนี้เนี่ยก็คือ one point iteration นะครับ เหมือนกันทุกประการนะครับ ตอนที่เกริ่นนำในบทนี้เนี่ยนะครับ เราเคยพูดว่าวิธีทั้งหมดที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันก็จะมี Gauss elimination ใช่ไหมครับ Gauss Jordan พ่วงด้วยวิธี matrix inverse นะครับ วิธี LU decomposition วิธีเหล่านี้เนี่ยให้ค่าที่เป็นคำตอบที่แท้จริงทั้งหมดนะครับ แต่วิธี Gauss-Seidel ที่จะพูดถึงต่อจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นวิธีในกลุ่ม iteration ก็คือเป็นการคำนวณแบบวนรอบนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีสี่วิธีแรกเนี่ยนะครับ3-4วิธีแรกเนี่ย มันจะเป็นวิธีในตระกูลกำจัดตัวแปรทั้งหมด แล้วก็จะให้ค่าคำตอบที่แท้จริงทั้งหมด แต่วิธี Gauss-Seidel เป็นการคำนวณแบบวนรอบนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้คำตอบโดยประมาณ เดี๋ยวลองดูตอนที่ทำตัวอย่างนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนว่าคำตอบมันจะ ไม่เป๊ะเหมือนกับ 4 วิธีแรกนะครับ ลองอธิบายหลักการวิของวิธีก่อนนะครับ วิธีนี้เนื่องจากกลไกของวิธีเนี่ยมันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น Gauss-Seidel เนี่ยจะเป็นวิธีหลักในการแก้ระบบสมการขนาดใหญ่ ที่เราจะพบ ในการทำปัญหาประเภท finite element หรือว่าพวก CFD นะครับ computational fluid dynamics ทั้งหลายนะครับ ก็ตรงมันถึงเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นวิธีที่นิยมใช้มากที่สุดในการแก้ระบบสมการเชิงเส้น ทีนี้หลักการมันเป็นยังไง ก็คราวนี้เราไม่ได้อิงเมทริกนะครับ คราวนี้เราเขียนระบบสมการเชิงเส้นแบบเต็มๆเลยนะครับ สมมติเป็น n สมการ n ตัวแปรเนี่ยเราก็เขียนไปอย่างนี้ครับเต็มๆเลย ถัดไปก็ ให้เขียน ในรูป x เท่ากับ gx ครับ ก็คือ สมการที่ 1 แล้วก็เขียนให้เป็นสมการที่ใช้หา x 1นะครับ ก็คือ จัด x 1ไว้ทางซ้ายของสมการนะครับ แล้วย้ายทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ทางขวาให้หมดนะครับ สมการที่ 2 เราก็จัดรูปเพื่อให้ใช้ หา x 2โดยจัดให้ x 2อยู่โดดๆข้างซ้าย แล้วที่เหลือเนี่ยย้ายข้างสมการไปทิ้งไว้ข้างขวาให้หมดนะครับ สมการที่ 3 ก็จัดรูปให้ x 3อยู่คนเดียวโดดๆทางซ้ายมือ นะครับ แล้วทางขวามือก็ โยนทุกอย่างไปไว้ทางขวามือให้หมดนะครับ ย้ายข้างสมการทิ้งไปให้หมดนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปจนถึงสมการสุดท้าย นะครับ พอนึกออกไหมครับแล้วต่อจากนี้ไปทำอะไรถัดไปก็คือเราก็สมมติค่าเริ่มต้นขึ้นมาชุดหนึ่งครับ x 1ถึง xn เนี่ยนะครับสมมติค่าเริ่มต้นขึ้นมาชุดหนึ่ง นะครับ เราแทนค่าเริ่มต้นเข้าไปในสมการแรกเราจะได้ x ใหม่ออกมาถูกไหมครับ เสร็จแล้ว ถ้าเป็น Gauss Seidel นะครับ x 1ใหม่ที่ได้มาเนี่ยก็จะนำไปใช้ในการหา x 2 x 3แล้วก็ x อื่นๆต่อไปจนหมดนะครับ แล้วอันเนี้ยนะครับ ได้ x 1ใหม่ล่าสุดมาก็เอาไปใช้ในการหา x อื่นๆต่อไปเลยนะครับ คราวนี้เราจะหา x 2ใหม่ก็เอาชุดค่าเริ่มต้นนะครับโดยถ้ามี x 1ใหม่มาแล้วก็เอามาใช้เลย พอเราได้ x 2ใหม่มาปุ๊บเนี่ย ก็เวลาเราหา x 3เนี่ยเราก็แทนชุดค่าเริ่มต้นไปแต่ว่า เนื่องจากในรอบนี้เนี่ยเราได้ x 1ใหม่ x 2ใหม่มาแล้วเราก็เอา x 1ใหม่ x 2ใหม่เนี่ยลงมาแทนเลย นะครับ ก็จะได้ x 3ใหม่ออกมานะครับ ถัดไปก็ไล่ไปอย่างเงี้ยครับ จะหา x 4ใช่ไหมครับก็เอาชุดค่าเริ่มต้นพวก x 1 x 2 x 3อะไรเงี้ย แทนลงไปในข้างขวาเลย แต่ถ้าเรามี x 1ใหม่ x 2ใหม่ x 3ใหม่มาแล้วเนี่ยก็ใช้เลยนะครับ นึกออกไหมครับก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง x ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เป็นอันจบรอบ เสร็จแล้วเราก็เช็คว่าเรายังต้องคำนวณขึ้นรอบใหม่อยู่หรือยังนะครับ เราก็เช็ค error ของ x แต่ละตัวครับว่ามัน น้อยกว่า tolerance เราตั้งไว้หรือยังนะครับ ก็ด้วยการเนี่ยครับก็ x ใหม่ลบ x เก่าหาร x ใหม่ก็เช็คทุกตัวครับ x 1ก็เช็คอย่างนี้ x 2ก็เช็คอย่างนี้นะครับ x 3ก็เช็คอย่างนี้นะครับก็ทำไป อย่างนี้จนครบ เราก็วนลูปอย่างนี้ครับคือถ้า error เรายังคงใหญ่กว่า tolerance อยู่เราก็ต้องขึ้นการคำนวณรอบใหม่ โดยใช้ x ใหม่ในรอบนี้ไปเป็นค่าเริ่มต้นในรอบที่แล้ว x ใหม่ในรอบนี้ไปเป็นค่าเริ่มต้นในรอบถัดไปนะครับ ก็ทำงี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่ง error ของ x ทุกตัวมันน้อยกว่า tolerance ที่กำหนดของแต่ละตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่พูดอย่างนี้แปลว่า x แต่ละตัวเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องมี tolerance เดียวกันก็ได้นะก็คือมันจะตั้ง tolerance ไม่เท่ากันก็ได้นะครับ อ่ะ งั้นหลักการจริงๆมันก็คือ one point iteration ทุกประการ นะครับ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือมันเข้าใจง่ายนะครับ อันที่2ก็เหมาะกับพวกระบบสมการขนาดใหญ่ ซึ่งเราจะพบในปัญหาประเภท finite element นะครับหรือว่า CFD ทั้งหลายนะครับ แต่ข้อด้อยก็คือ 1 สมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักเนี่ยจะเป็นศูนย์ไม่ได้อันนี้จริงๆมันเหมือนกันทุกวิธีนะครับ ซึ่งมันแก้ไขด้วยการ ทำสลับแถวหรือว่า partial pivoting แต่วิธี Gauss-Seidel เนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่านอกจากมันจะเล็กหรือเป็นศูนย์ไม่ได้แล้วเนี่ย สมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมมันควรจะใหญ่มากๆด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันอาจจะลู่เข้าหาคำตอบช้า คำว่าสมาชิกแนวเส้นทแยงมุมมันใหญ่มากๆเนี่ย มันจะมีศัพท์เฉพาะนะครับเขาเรียกว่าเป็น diagonal dominant นะdiagonal ก็คือทแยงมุมใช่ไหมครับ dominant ก็คือเหมือนกับ dominant หรือว่า dominate เนี่ยมันก็เหมือนกับมีอิทธิพลเหนือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วิธี Gauss-Seidel จะได้ผลดีเนี่ยถ้าสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมมันใหญ่กว่าสมาชิก ตัวอื่นๆในแถวเดียวกันมากๆนะครับ ไอ้คำว่ามากกว่าสมาชิก ในแนว คำว่า สมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมจะต้องใหญ่กว่าสมาชิกตัวอื่นๆในแถวเดียวกันมากๆเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้ามันเป็น สมการแบบที่มันเป็น3คูณ3เงี้ยนะครับสมมุติ ก็แปลว่า สัมประสิทธิ์ในแนวเส้นทแยงมุมควรจะมีขนาดใหญ่กว่า สัมประสิทธิ์อีก2ตัวที่เหลือบวกกันอย่างเงี้ยนะครับก็คือถือว่าใหญ่กว่ามากนะครับ ถัดไปด้วยข้อจำกัดของการคำนวณแบบวนรอบหรือว่า iteration นี่แหละ มันก็เลยมีโอกาสที่มันจะ diverge ด้วยนะนี่ก็เป็นข้อด้อย นะครับ แล้วข้อด้อยที่สำคัญกันเนี่ยครับ เนื่องจากมันเป็น iteration นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็เลยจะเป็นคำตอบโดยประมาณ นะครับ งั้นหลักการของวิธีก็เป็นแค่นี้เองนะครับ ก็คือจัดรูปเนี่ย x 1เท่ากับอะไร x 2เท่ากับอะไร x 3เท่ากับอะไรนะครับเสร็จแล้วก็เอาค่าเริ่มต้นเนี่ยแทนเข้าไปทางขวามือนี่แหละครับ แทนได้ x 1ใหม่ x 2ใหม่ x 3ใหม่ออกมาเรื่อยๆ จบรอบก็คำนวณ error ซิว่าหยุดคำนวณได้หรือยัง ถ้ายังก็ขึ้นรอบใหม่โดยเอาคำตอบเมื่อรอบที่แล้วนะครับมาเป็นค่าเริ่มต้นของรอบถัดไป นะครับก็ทำจน error มันเล็กกว่า tolerance ก็หยุดคำนวณได้นะครับ ทีนี้ ก็มีอีก 2-3 ประเด็นที่จะพูดถึงนะครับก่อนที่จะอธิบายตัวอย่าง ประเด็นแรก ในวิธี one point iteration เนี่ยเราเคยเช็คว่า โอกาสคือ one point iteration มันคืออย่างนี้ใช่ไหมครับ x เท่ากับ gx ใช่ไหมครับ อันนี้ลองกรณีตัวแปรเดียวนะครับ ถ้าวิธีมันจะ convert เนี่ยวิธีเช็คก็คือให้เราดูแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้า ฟังก์ชัน gx ของเราเนี่ยถ้าฟังก์ชัน gx ของเราเนี่ยนะครับ มันตกอยู่ในช่วงนี้กับช่วงนี้เป็นส่วนมากเนี่ยโอกาสที่จะ convert ก็มากนะครับ ซึ่งเราเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมครับ ถ้า g prime x มันเป็นไงครับ มากกว่า1นะครับ ก็มีโอกาสที่จะ convert มาก เวลาเนี่ยมันมีหลายสมการหลายตัวแปรเนี่ยก็เลยต้อง ขอโทษทีไม่ใช่มากกว่า1ต้องเป็นน้อยกว่า1นะครับ ถ้าเกิดขนาดของ gx g prime x มันน้อยกว่า1เนี่ยก็มีโอกาส converge มาก ก็ขยายแนวคิดเนี่ยครับถ้ามีหลายสมการหลายตัวแปรก็ขยายแนวคิดไปว่า ค่าอนุพันธ์ลำดับที่1เมื่อเทียบกับตัวแปร3ตัวเนี่ยถ้ามันน้อยกว่า1มากๆก็ มีโอกาสที่จะลู่เข้าหาคำตอบสูงนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วโอกาสที่ลู่เข้าหาคำตอบก็คือเนี่ยถ้ามันเป็น diagonal dominant เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลู่เข้าหาคำตอบสูง แล้วก็ลู่เข้าหาคำตอบเร็วด้วยนะครับ เพราะสังเกตนะครับ ตัวแปรในแนวเส้นทแยงมุมเนี่ยมันจะเป็น ตัวหารใช่ไหมครับในแต่ละอันเนี่ย ยิ่งถ้าตัวหารตรงนี้มันมีค่าใหญ่เนี่ย มันก็จะบีบให้เข้าหาคำตอบได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกนะครับจะเช็คว่ามันมีโอกาส converge หรือไม่ converge จะดูได้ยังไงนะครับอันนี้ อันแรก ประเด็นถัดไป เรามีโอกาสในการ เร่งหรือชะลอการ เข้าหาคำตอบด้วยนะครับ เราเรียกว่าเป็นการทำ relaxation นะครับ relaxation เนี่ยมันทำได้2อย่างนะครับถ้าเราจะชะลอเราก็เรียกว่าเป็น under relaxation ถ้าเราจะเร่งเราก็เรียกว่าเป็น over relaxation นะครับถามว่าเราทำยังไง คำตอบ สมมติเนี่ยแต่ละขั้นเนี่ยเราจะได้คำตอบใหม่ออกมาใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่เราจะเอาคำตอบใหม่ตัวนี้ไปใช้ในการคำนวณต่อไปเนี่ย เราเอามันมาแต่งก่อนนะครับแต่งด้วยสมการนี้ครับ นี่คือคำตอบใหม่ที่ได้มาอันนี้คือค่าเริ่มต้นในรอบนั้นๆใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะเอาค่านี้ไปใช้เนี่ยเราแต่งก่อนตรงนี้จริงๆมันจะเป็น x new ผมเขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับ เป็น newer นะครับก็คือเป็น x ที่ใหม่กว่าครับ ก่อนที่เราจะเอา x ใหม่ตัวนี้ไปใช้เนี่ย ให้เราแต่งด้วยสมการนี้ก่อนเพื่อให้กลายเป็น x ที่ใหม่กว่าแล้วค่อยเอาไปใช้นะครับ ทีนี้สมการนี้มันให้การเร่งหรือชะลอคำตอบได้ยังไง นึกภาพนะครับ ถ้าเราให้ lambda เนี่ยสัมประสิทธิ์ lambda เนี่ย มันอยู่ในช่วงระหว่าง0ถึง1อันนี้จะเป็นการชะลอคำตอบ ทำไมชะลอคำตอบก็ ลองนึกภาพนะครับสมมติ lambda เป็น 0.2 แปลว่าอะไรครับ 0.2 จะคูณอยู่นี่ใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้จะกลายเป็น 0.8 ใช่ไหมครับ หมายความว่าไงครับ หมายความว่าเราให้น้ำหนัก x เริ่มต้นเนี่ย 0.8 ในขณะที่เราให้น้ำหนัก x ที่เพิ่งคำนวณได้ใหม่เนี่ยแค่ 0.2 ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการชะลอคำตอบนะ ส่วนถ้าเราจะเร่งเนี่ยก็ให้ใช้ lambda ที่มันอยู่ในช่วง 1 กับ 2 นะครับ สมมุติ lambda เป็น 1.8 นะครับแปลว่า 1.8 จะคูณอยู่นี่ แล้วลบ 0.8 จะคูณอยู่นี่ นะครับ ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าเราให้น้ำหนัก x ใหม่มากกว่าก็เป็นการเร่งให้มัน ลู่เข้าหาคำตอบเร็วขึ้นนะครับ คราวนี้เราทำอย่างนี้ทำไมก็เราอยากได้คำตอบเร็วๆแน่นอนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองทำ over relaxation ดูก่อน ถ้ามันลู่เข้าหาคำตอบเลยก็จบนะครับ แต่ถ้ามันเร็วเกินไปจนกระทั่ง ก้าวในการเข้าหาคำตอบของเรามันก้าวเร็วเกินไปนะครับก้าวยาวเกินไปเนี่ย บางทีมันอาจจะกระโดดข้ามคำตอบนะครับเรา ก็จะมีสิทธิ์ในการชะลอลงก็คือมาทำ under relaxation บ้างนะครับ Gauss-Seidel ที่เราอธิบายไปเนี่ย มันเป็นการที่เราใช้ lambda เท่ากับ1นะครับก็คือ ไม่ได้เร่งไม่ได้ชะลอก็คือไปก้าวปกติ นะครับ คราวนี้ถัดไปประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงในหลักการนี้นะครับก็คือ ถ้าสังเกต ตรงนี้นะครับ ในวิธี Gauss-Seidel เนี่ยเวลาเราได้ x 1 ใหม่มาเลยเนี่ย ได้ x 1 ใหม่ออกมาเนี่ยเราจะเอาไปใช้ในการหา x 2 x 3 x 4 ใหม่ไปเรื่อยๆเลย ถูกไหมครับไม่ได้ใช้ x 1 ในชุดเริ่มต้นที่เราเลือกไว้ อย่างนี้นะครับพอเราจะได้ x 2 ใหม่มาแล้วก็เอา x 2 ใหม่ไปใช้เลยไม่ได้ใช้ x 2 ในชุดค่าเริ่มต้น อันนี้เป็น Gauss-Seidel แต่ถ้าเรา จะใช้แบบ x 1 x 2 จนถึง xn ที่เป็นชุดค่าเริ่มต้น ในการคำนวณ x 1 ใหม่ x 2 ใหม่ x 3 ใหม่ xn ใหม่ทั้งหมดเนี่ยให้จบรอบก่อน นะครับพอขึ้นรอบถัดไปก็ค่อยยกทั้งชุดเนี่ยไปเป็นค่าเริ่มต้นในรอบถัดไป ก็ได้นะครับอันนั้นก็จะเข้าหาคำตอบช้าหน่อยถูกไหมฮะ ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ยมันจะเข้าข่ายว่าเป็นวิธีของ จาโคบี นะครับ หลักการเหมือนกันเลยแต่ว่าจาโคบีจะใช้ค่าเริ่มต้น1ชุด หา x ใหม่ให้ได้ครบทุกตัวก่อน นะครับไม่ใช่ว่ามีล่าสุดใช้ล่าสุดเหมือน Gauss-Seidel นะไม่ใช่นะครับเพราะนั้น Gauss-Seidel จะเร็วกว่า แต่จาโคบีจะช้ากว่า ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือถ้าเราเลือกใช้เร็วกว่าก่อน ก็แน่นอนใครๆก็ต้องเลือกใช้ Gauss-Seidel ก่อน อันนี้ถ้าเราพบว่ามัน ลู่ออกนะครับไม่ได้คำตอบก็แปลว่าเราอาจจะก้าวยาวเกินไปนะครับ เพราะนั้นเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกทำ relaxation หรือไม่ก็ถอยมาใช้วิธีจาโคบี นะครับ หลักการของวิธี Gauss-Seidel ก็จะอธิบายไว้แค่นี้นะครับ แล้วครั้งถัดไปเราก็จะอธิบายตัวอย่างให้ฟังนะครับ